อ่าอ่านเริ่มก่อน
เมื่อกี้ใครเริ่มก่อนนะ
ทางที่เริ่มก่อนให้เริ่มก่อน
โอเค
ทาจีสาย
เอนเชียน
บาพการปะทะกับ
แฟนทอมสายรองชัดๆศึกสายรอง
<laughs> อันนี้สายอันนี้สายมีมากกว่า
ถามว่าทำไมไม่เอา deck หลักมาเล่น เราเราเป็น deck เราเป็นคนสายอวย deck แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ
ตา
deck รองอะเราเราไม่ค่อยอวย deck meta
แต่คนนี้เด็กมีมนะ
ผมมาเล่น deck meta อะไรจำเรียนจัว คือคิว
เขาไม่ใส่บอลจาวลินเหรอ
เอามาจัวไม่ใช่ deck ผมอะ deck เขาไอ้
<laughs> ไม่กล้า
เฮ้ยเอ้ย
ฟรอน
ผ่านผ่าน ผ่านแล้ว
<laughs> ไม่นะ
ต้องถอดไหมโอเค
ไลท์ หลุดนะเนี่ยหลุดฐานมาพกาแล้วเนี่ยคอแต่ไม่หลุดเท่าพวกนี้เท่าไหร่
หลุดดิ โอ้ชิบหายเช็คฟอนต์แล้วหนัก
ตีแวน
อ่ะปล่อย
ฮิลทิกเกอร์พลังนี่
เอ้ ยวืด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  ออเวน
<laughs> ลุ้นเลยลุ้นเลยตีแวน
อันนั้นยังเข้าอยู่ เออ กาด
จบเทิร์น
แตนแอนจัว ไลท์วอเตอร์ดัก
เดียโบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ลงเวนเดย์เทคเวนเดย์โซหนึ่ง
เออมันเล่นแล้ว
แวนเป็นบัตเตอร์ดาร์กจำไรเป็นแฟนทอมบัสเตอร์ดากอน
มันเล่นแล้วเออ โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไหนๆแล้วเอาของดีเลยดีกว่า
<laughs>
อิมาจิริกิฟ
โอ้ย เป็นคนนั่นเนี่ย
ฟอส ที่ช่องเรียกะ
<laughs> มาเลย
เป้าใหม่ แวนการ์ด
ไม่การ์ด
คิคิวเว้ย พลังแวน
เฮ้ยได้ฮิวคุ้มอยู่นะ ไม่มีทิก
ผ่านเทิร์น
สแตนดอร์ โอ้ ไลท์ครับ
แอ็กเซล
แอ็กเซลหนึ่ง
ว้าวไม่ได้เห็นมานานมาก
<laughs> คอ เทค บาร์ จัวบวกห้าพัน
โคตรง่ายอะ ง่ายง่าย
น่ายังไม่เสร็จไง จากนั้นก็คอสกิลแวน
อ๋อ
กิน และคอ
ทาจิมีเสิร์ช
<laughs> มีเสิร์ชอะไรดีของทาจิอะ
แม่งรอตั้งนานกว่าจะมีไม่จะจบภาคกันแล้ว
เอาเป็นช่องไหนดีนะ
ช่องช่องสาม
ช่องเจ็ดสีเราไม่ได้จ่าย
เงียบๆอ่ะทำอะไรได้
คอบัปกามาหนึ่งตัวแล้วตัวที่คอมาบวกห้าพัน
โอเค
จากนั้นก็คอซาเวดครับ
ลงฮิวมาตีเลย
ซาเวดครับ จากนั้นก็ตีแวนครับ
ปล่อยเวน
ฟรอนต์
ฟอนว่ะ
ฟรอนต์
ขี้พลัง
ดับเบิลฟรอนต์ครับ อืมขี้ตัดไปหนึ่งทิกแล้วเอาไปแดก
เท่าไหร่จะกาด
อ่าหยิบหยิบเก้าสามสี่
สามสี่สามสิบแปด
ตีแวน หยิบเก้า หยิบเก้า สามหยิบเก้าสามสี่สามสี่ สี่สิบสอง
โอ้ยเย็ดเคสี่สิบสาม
ตีแวน
ฮะ ใช่
ใช่
ในหลุม เท่าไหร่
ตีแวนสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบสอง
โอ้ยเย็ดเค แรงสัสสัส
<laughs> เฮ้ย เอาสิ
ต้องยอมโดนดอกพลังแวนจั่ว
ไม่เยอะเลยกูนะ จบเทิร์น
พีจีชั้นออกไปสองใบแล้วจั่ว ไลท์แฟนทอมบลัสเตอร์โอเวอร์ลอด
เออนี่แหละ นี่แหละบรรพกาลของแท้
คอร์สข้าง
รู้ยังบรรพกาลที่แท้จริง
ลง บาสหนึ่ง
Two Ancient Dragon
จั่ว โอ้ไม่นะ ชิบหายแล้ว
ดึมแบกลิง ใส่บัตเตอร์เข้าตีมเฉย
ใช่ไม่มีอะไรหรอก
บัตเตอร์ใส่บัตเตอร์เข้าตีม
ยี่สิบ
รับ
แวนตีสกิลคว่ำหนึ่ง กินหนึ่ง เสิร์ฟบัตเตอร์จากกองหนึ่งใบ
กินหนึ่ง
เสิร์ฟแฟนทอมบัตเตอร์เทคคอนมีแฟนทอมบัตเตอร์ในโซบวกหมื่นบวกคิ
พี จี
หนึ่ง สอง สามหมื่นสามแวน
รับ
สิบเก้าแวน
สิบเก้า สิบเก้า อืม โอเค สิบเก้า การ์ด
ผ่านเทิร์น เตรียมตัวตายละ
ใคร
ผมนี่แหละ
<laughs> เฮ้ย ไม่มีทางเช็คฟอนต์ได้สองรอบหรอก
โอ้ย แต่มันก็หนักอยู่ดีอะ
เทคของแวน กิน แล้วก็กินตัวนี้ แล้วก็คอ คอเอนเชนมาหนึ่งใบ อืม
แฟนทอมเสกบอร์ดยากไง
เอนเชน เอนเชน ใช่เพราะถ้ามันเสกบอร์ดยาก ตอนสกิลเสกมันก็เสกมาแค่ใบเดียว
อืม แต่เราใจกว่ามาเจแล้วกัน <laughs> มาเจมันเด็กเรื่อยๆมานั่นแหละ
<laughs> อืม จริง เอาเป็น
มันไม่มันไม่ได้เร้าใจอะไร
ตัวนี้แล้วกัน
ว้าว
ไม่ใช่บอกแค่สามเขาหมดเด็ก
<laughs>
<laughs> สามเขาหมดเด็ก
นั่นก็สามเขาไม่เหรอ
อันนี้หก อันนี้ แปดเขา
ฮะ ไม่ใช่
<laughs>
มาเถอะ
อืม บูทตีแวน
ให้พีจี
ทำไมต้องพีจีอ่ะ
ต้องการก่อนสีแดงละ จัด
ฟรอนต์ ไม่มีฟรอนต์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ก็หนักทุกเลนอยู่ดิ
อืม สิบสามยี่สิบสาม
นับนับมาเลยจะการด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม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  อ๋อ
สามสอง
สามสาม
ตีแวน
เท่าไหร่
เก้า เก้าสิบเก้าสิบเก้า ยี่สิบเจ็ด สามสอง
สามสาม
<laughs> จบเทิร์น
เกือบ
จะตายแล้ว
จัวสัตว์ ไลท์แฟนทอมบาร์เตอร์โอเวอร์ลอด
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ skill persona บาร์นะ
ลักษณะบาท บาทหนึ่ง เลือกตายตัวหนึ่ง
โอ้คิดยากอะเนี่ยคิดยากมากเลยอะ
อืม ตีรอรับทิกเลย สามหมื่นแวน บัตเตอร์ดาร์กไปเลยลูก
สามหมื่นแวน สามหมื่นแวน
ใช่
โอ้ ถือว่าแรงเอาเรื่อง
แฟนทอมคาร์ดบาร์หนึ่ง กินหนึ่ง เสิร์ช
อันนี้ต้องกินด้วยอีก
ใช่แล้ว เอ้ย
กินนี่นะ
แฟนทอมบัสเตอร์
นอนี่นี่มันมังกรสามหัว
สอง สองหมื่นสาม สองคริ
ไม่การด คีบมาตาย
คริตายนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคีแวนพลังข้าง
โอ้ god ฮิว
ไม่ได้ไม่ได้ยายายา
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นฮิว
ไอ้เหี้ยมาขึ้น
แดมที่สามไม่มีทิก
ยืนเท่าไหร่วะ
ยืนยืนยืนสามสอง
ตะกี้พลังตะกี้พลังนี่ สามสอง เขี่ยยี่สิบสาม เอ่อสิบสามยี่สิบสามสามสามสี่สามห้าหมื่นสาม
โอ้โห
พอไหมพอไหม
อืมไม่พอ <laughs> ขาดห้าพัน
อีกูเซ
ขาดห้าพัน <laughs> จบเกม
เกือบตายใช่ไหม
โอ้ย เกมไวทั้งคู่เลยเว้ย